สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะคะเราก็จะมีนัดกันเช่นเคยนะคะในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษในวันที่หนึ่งเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีเกณฑ์จะรับทรัพย์รับโชคร่ำรวยในวันนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะก็เป็นหนึ่งในจำนวนหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์รับโชคร่ำรวยในวันนี้นะคะเราก็มาดูที่ลัคนาของท่านเลยนะคะมีดวงดาวทับทั้งหมดสามดวงเลยค่ะมีดาวพระราหูดาวพระเกตุและก็ดาวมฤตยูนะคะและที่สำคัญมากๆก็คือดาวพระราหูดวงนี้ค่ะซึ่งเขามาจากภพเรือนโชคลาภนะคะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านและก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคเช่นนี้นะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีเมษก็จิตมีเกณฑ์นะคะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะและเราก็มาดูนะคะอีกภพเรือนหนึ่งเลยก็คือในเรื่องการเงินของท่านตรงจุดนี้นะคะดาวพระศุกร์ค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนในช่วงวันที่หนึ่งเมษายนนี้ก็โคจรนะคะเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภเช่นเดียวกันสองจุดแล้วนะคะที่เอื้ออำนวยในเรื่องของโชคลาภของท่านและดาวพระศุกร์ก็อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสมาจากภพสุภะและก็วินาศดังนั้นนะคะจิราจะชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นอีกในจุดจุดหนึ่งนะคะว่าในการซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยซื้อเบอร์ในครั้งนี้ท่านควรจะซื้ออย่างไรนะคะที่จะทำให้ท่านได้โชคในวันนี้นะคะ และในเมื่อนะคะดาวพระศุกร์นี้นะคะหมายถึงการเงินของท่านไม่เท่านั้นนะคะเขายังมีความหมายถึงเพศตรงกันข้ามในเมื่อดาวการเงินและเพศตรงกันข้ามนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภให้ท่านก็แสดงว่านะคะเพศตรงกันข้ามนะคะให้โชคให้ลาภแก่ท่านนั่นเองท่านก็ควรจะซื้อจากเพศตรงกันข้ามนะคะถ้าท่านเป็นผู้ชายก็ซื้อกับผู้หญิงค่ะถ้าท่านเป็นผู้หญิงก็ซื้อกับผู้ชายหรือจะให้คนรักของท่านนะคะหยิบลอตเตอรี่หรือให้คนรักของท่านนะคะมอบโชคลาภตรงนี้ให้ท่านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและเราก็มาดูอีกภพเรือนหนึ่งนะคะที่จะสนับสนุนให้ท่านในเรื่องนี้ด้วยก็คือตรงจุดนี้ค่ะภพปุตตะนะคะมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนในช่วงวันนี้นะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ ดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็ควรจะซื้อ ไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้ซื้อในเรื่องของโชคลาภต่างๆเหล่านี้ในที่ไม่เปิดเผยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะที่ลัคนาของท่านมีทั้งดาวพระเกตุดาวมฤตยูมาทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะไปไหว้พระสวดมนต์หรือบางท่านนะคะอาจจะมีฝันอะไรแปลกๆมี sixth sense นะคะและก็สามารถคาดการอะไรในช่วงระยะเวลานี้ได้แม่นยำพอสมควรนะคะและช่วงนี้ถ้าท่านจะฝันอะไรแปลกๆนะคะก็ลองเอามาพิจารณาในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ แต่จิราก็อยากจะชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าในภพการงานของท่านนะคะ มีดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระอังคาร ดาวคู่นี้นะคะ ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นทั้งคู่ ดาวคู่นี้ก็ส่งผลดีด้วยนะคะ และที่ลัคนาของท่านก็มีดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งที่เด่นดีอยู่ร่วมกับดาวพระเกตุและดาวมฤตยู รวมไปถึงนะคะ ดาวพระพฤหัสและดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพโชคลาภของท่าน ก็ส่งผลดีให้ท่านเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าดวงดาวที่เกาะกันเป็นกลุ่มๆนี้นะคะ ส่งผลดีแล้วก็มีความสวยงามเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีสติและก็มีวิจารณญาณด้วยนะคะ อย่าโลภมาก อย่าหลงงมงายจนเกินไปนะคะ จนทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เล่นก็พอประมาณนะคะ ถ้าดวงของท่านนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ยังพอมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกเบอร์ในวันนี้ แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้นะคะ ต้องมีสติค่ะ และการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็นำคำพยากรณ์ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ